นายความฝัน ฝันว่าใส่บาตรพระ ฝันว่าใส่บาตรพระแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่ แล้วก็ไพ่ออนมณีจันทร์เปิดดวง ฝันว่าใส่บาตรพระ ฝันว่าใส่บาตรพระ แปลได้ว่า มีดวงเกี่ยวกับการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น มีดวงเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิม อาจจะเรียนปริญญาโท เรียนด็อกเตอร์ มีเกณฑ์ซื้อคอนโด มีเกณฑ์ซื้อบ้าน มีเกณฑ์ซื้อคอนโด จะทะเลาะกับคนรัก ห่างเหิน มีความเจ็บช้ำ ทุกข์ใจร้องไห้เป็นสายเลือด มีความโกรธแค้น ท่านจะเริ่ม ท่านจะเริ่มสนใจทางด้านพวกไสยศาสตร์มนต์ดำมากขึ้น ฝันว่าใส่บาตรพระดีในเรื่อง เอ่อ การเรียน การซื้อบ้าน การซื้อคอนโด การซื้อบ้าน การเรียนต่อ การอ่านหนังสือ การศึกษาวิชาการความรู้เพิ่ม เราจะมาดูเลขนำโชคกันค่ะ ฝันว่าใส่บาตรพระแปลได้ว่า เป็นช่วงเวลา เป็นช่วงเวลาของข้อกฎหมาย จะมีปัญหา จะมีปัญหาทางข้อกฎหมายเข้ามา มีเรื่องรบกวนจิตใจ ทำงานก้าวหน้า การงานก้าวหน้า ให้ระวังเอกสารผิดพลาด จะมีปัญหาทางด้านเอกสารสัญญา อาจจะได้รับจดหมายทวงหนี้ มีเรื่องทางด้านกฎหมายเข้ามา หน้าที่การงานก้าวหน้าดี มีคนนับหน้าถือตาเยอะ มีเครดิตดี ทำงานกับคอมพิวเตอร์ดี มีเครดิต ทำงานกับคอมพิวเตอร์มีความก้าวหน้าเลขนำโชค หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่สี่ หนึ่งศูนย์สี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่สี่ ค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ให้แอดไลน์มานะคะ